พลตำรวจโทภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วง ตำรวจมือปราบฝีมือฉกาจชนดะมาแล้วทุกคดีอาชญากรรมสำคัญของประเทศ ทุกงานที่ได้รับมอบหมายถูกปิดจบหมดไม่มีทิ้งเปล่า ตั้งแต่ก้าวแรกในอาชีพตำรวจ พลตำรวจโทภูมินทร์ก็เลือกเดินในสายงานสืบสวน จนได้เข้ามาอยู่ในทีมสืบเหนือนครบาล ที่ตรงนี้เสมือนเป็นครู
ตอนนั้นเราใฝ่ฝันอยากเป็นมือปราบอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับได้ยินเขาอย่างวันนี้อยากอยากมีชื่อเสียงอยากได้รับการยอมรับจาก จากตำรวจด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกไปที่สืบนครบาลหนึ่งเป็นครู เพราะรู้สึกว่าสมัยก่อนเขามีสืบเหนือใต้ทนใช่ไหมครับ สืบเหนือเนี่ยมันคือสืบนครบาลหนึ่งอยู่สองปีไปอยู่จริงๆเลยครับอยู่จริงๆแล้วก็ทำงานเข้าเวรสืบสวนสืบสวนคดีสำคัญก็ได้ทำคดีสำคัญหลายๆคดีเหมือนกันช่วงนั้นก็มีการปะทะ ล่อซื้อยาเสพติด คนร้ายตอนนั้น คนค้ายาก็ยังมีพฤติกรรมที่ต่อสู้ตำรวจอยู่ ก็มีได้ทำวิสามัญตอนเป็นนายเวรก็ยังวิสามัญนะครับก็ตั้งแต่ร้อยตำรวจโทก็เหมือนดวงชะตาถูกลิขิตให้ให้เป็นแบบนี้ พี่ชันเชฟเสสเวช ท่านอดีตท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับพี่หยงก็เมตตาให้ท่านเห็นแววเห็นแววคือบ้าๆบอๆนะครับเป็นคนที่กล้า เป็นคนที่ เป็นคนที่ อะไรครับมุ่งมั่นอะไรเงี้ยท่านก็เลยให้มาเป็นสารวัตรกองห้า กองสารวัตรสืบสวนกองกองห้ากองบังคับการปราบปรามเข้ามาที่ทำงานทุกวันก็จะพูดกับน้องๆว่าวันนี้เราจะไป ทำอะไรกันดีเราจะไป ป่วนอาชญากรอะไรกันดีไปป่วนอาชญากรรมอะไรกันดีก็คุยกับลูกน้องทุกวันก็หาเรื่องทำทุกวัน